สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับสู่ช่องไทยสุรินทร์สัญจรขอบคุณทุกท่านที่แวะมารับชมนะครับ สำหรับวันนี้ไทยสุรินทร์สัญจรจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชม วัด ภูม่านฟ้านะครับ ซึ่งเป็นวัดที่กำลังโด่งดังและก็หลายคนกำลังกล่าวถึงในขณะนี้นะครับ ซึ่ง เป็นวัดที่ได้สร้างปราสาทใหญ่โตมโหฬารและก็สวยงามนะครับ เราไปดูพร้อมๆกันครับว่า อาณาจักรหรือวัดแห่งนี้นั้นจะสร้าง ยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับ ไทยสุรินทร์จะพาเพื่อนๆชมตั้งแต่ทางเข้าเลยนะครับเนี่ยคือทางเข้าวัดนะครับ พอเราเลี้ยวรถเข้ามานะครับ เราก็จะเจอ ปราสาท สามยอดตรงนี้นะครับ ที่กำลังสร้างยังไม่แล้วเสร็จนะครับ หลังจากที่เราขับมาจนถึงบริเวณใกล้ปราสาทนะครับ เราก็จะต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ ตามเส้นทางที่กำหนดครับพอเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะให้เลี้ยวขวาเข้าไปที่ ภายในบริเวณวัดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะผ่าน ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะสร้างเป็นซุ้มประตูนะครับ
อื้อหือ แบบอลังการงานสร้าง
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับจุดที่จอดรถนั้น
ดู
ทางวัดได้จัดพื้นที่สำหรับจอดรถด้านหน้าฝั่งโน้นนะครับ
หินแบบแต่ละก้อน
ฝั่งขวาสำหรับผู้ที่มาท่องเที่ยวหรือมาชมวัดนั้นก็ขับเข้าไปแล้วก็เลี้ยวเข้าไปจอดข้างหน้าฝั่งขวามือนะครับที่เห็นมีรถจอดอยู่หลายๆคันนะครับเดี๋ยวเราก็ไปหาที่จอดกัน สำหรับวันนี้นั้นชื่อจริงจะเป็นชื่อวัดพระพุทธบาทศิลานะครับ แต่ส่วนมากแล้วจะรู้จักในนามวัดภูม่านฟ้านะครับ ซึ่งอยู่ที่ บ้านสิงห์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นี่เองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าช่างเขากำลัง จัดทำอะไรครับตอนนี้ สวัสดีครับช่างขอโทษครับ ตรงนี้นี่เขากำลังจะทำเป็นอะไรครับตรงนี้
ทำเป็นซุ้มประตู
ซุ้มประตูป่ะครับ แล้วหินนี่ ใช้หินแบบไหนยกขึ้นมาครับ เป็นหิน ก้อนเป็นสี่เหลี่ยมมาก่อนหรือว่ามันเป็นก้อนหยัก
เขาตัดมาให้
ๆครับ แล้วเอามาตัดให้มันเป็นเหลี่ยมแล้วก็มาซ้อนกันอีกใช่ไหม โอ้ครับไม่ค่อยได้ยิน จะใช้เวลาประมาณสักกี่เดือน คิดว่าถ้าจะเสร็จเนี่ยน่าใช้เวลาไหมตรงนี้ ช่างว่าน่าจะใช้เวลาไหมครับ
ประมาณ
ประมาณ 3-4 เดือน <laughs> ครับโอ้โหเวลาตัดก็ต้องมีเครื่องเป่าด้วยครับ เพื่อที่จะให้ฝุ่นมันไปทางอื่นเหมือนกันมันก็จะฟุ้งเข้าตาจมูกนะครับ แล้วเราไปได้ไหม ไปถ่ายได้เหมือนกัน โอเคบอกว่าเข้าไปถ่ายได้เหมือนกันครับ ถ้าเราจะไปถ่ายที่นู่น กำลังสร้างเป็นปราสาทสวยงาม ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนั้นก็สร้างไปเสร็จแล้วครับฝั่งโน้น ที่เห็นอยู่ฝั่งโน้นก็เคยนำเสนอเมื่อ หลายเดือนก่อนแล้วครับสำหรับคลิปที่สร้างเสร็จแล้วฝั่งโน้นท่านสามารถไปย้อนดูได้ในคลิปของไทยสุรินทร์สัญจรนี่แหละครับ แต่มาวันนี้จะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมจุดใหม่ที่กำลังสร้างอยู่ ว่าไปถึงไหนแล้วนะครับ แล้วก็มีความสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีครับ มีการกล่าวว่าจำลองหรือว่าทำเหมือน นครวัดนั้นก็คือฝั่งนี้นะครับ นี่คือที่กำลังก่อสร้างอยู่เลยครับตอนนี้ ท่านเห็นว่ารูปแบบ มุกต่างๆนั้นนะครับ ก็ คล้ายๆกันครับ แต่ว่าเราสร้างโดย ฝีมือคนไทยนะครับ เป็นการสร้างในยุคของปัจจุบันนี้ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ เป็นหินล้วนๆครับซึ่งจะเป็นชื่อหินอะไรนั้นผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ แต่ว่าสร้างด้วยหินทั้งหมดนะครับ จากที่ ผ่านเข้ามานั้นจะเห็นมีทีมงานช่างนะครับ ที่ กำลังใช้เครื่องจักรกล ใช้เครน ใช้ อุปกรณ์ในการตัดนะครับ ใช้เครนในการยก เพื่อที่จะสร้าง ซุ้มทางเข้านะครับ ส่วนองค์ปราสาทก็สร้างไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งการ สร้างนั้นก็เกือบจะสมบูรณ์ครับ ส่วนฝั่งนี้นั้น ที่กำลังสร้างอยู่นั้นจะเป็นเมืองสีหนครนะครับ จะสร้างเป็นเมืองสีหนคร ส่วนด้านในนั้น จะเป็นปราสาทอีกที่หนึ่ง ซึ่งอยู่ด้านในนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวเมืองสีหนคร ที่เห็นกว้างใหญ่ไพศาลรอบๆนี้จะเป็นทางเดินนะครับ ส่วนตัวปราสาทนั้นจะอยู่ด้านในซึ่งกำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่นะครับ ยังไม่ โผล่มาให้เห็นว่าเป็นรูปปราสาทนะครับ เพราะว่ากำลังก่อสร้าง ส่วนตรงนี้นั้นจะเป็นมหาเจดีย์ เป็นมหาเจดีย์บรรจุ เจศาของพระพุทธเจ้านะครับ อันนี้ท่านอาจจะไปศึกษาดูข้อมูลเพิ่มเติมภายหลังได้นะครับ อันนี้ผมแค่เก็บภาพให้เพื่อนๆได้เห็น คร่าวๆก่อนนะครับ ส่วนรายละเอียดนั้น ผมไม่เจาะลึกนะครับ เพราะว่าอาจจะผิดพลาดข้อมูลนะครับ ผมขอให้ท่านดูบรรยากาศเป็นภาพ โดยรวมนะครับ ซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่ในขณะนี้ เมืองศรีหนครนะครับ ที่กำลังก่อสร้างอยู่นี้ก็ คาดว่า ภายในนั้นก็คงจะก่อสร้างไปได้เยอะอยู่ครับสำหรับฝั่งโน้นก็เรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู ความสวยงาม ที่มหาเจดีย์ตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ จะได้เห็นความสวยงามแบบระยะใกล้นะครับ อันนี้ผมดูจากห่างๆก่อน ครับก่อนที่เราจะไป ที่มหาเจดีย์ตรงนั้นเราก็จะต้องมีการ บูชาดอกไม้ธูปเทียนเพื่อจะไปบูชาข้างบนนะครับ ตรงนั้นนะครับเพื่อให้เป็นการเคารพสักการะต่อสถานที่ นะครับ เดี๋ยวการบูชาดอกไม้นี่คือยังไงครับผมบูชาครั้งละ
ตามป้ายเลยค่ะ
อ๋อมีราคาตามนี้
ค่ะเป็นดอกไม้ของวัดได้ร่วมสร้างปราสาทกับทางวัดค่ะ
ส่วนภาษากับทางวัดถ้าไปสองคนนี้เราบูชา ชุดหนึ่งได้ไหมครับหรือว่าต้องเอาสองชุด
ได้ค่ะได้ ตามศรัทธาเลยค่ะ
ได้จ้ะโอเค
เป็นดอกไม้ของวัด <laughs> ได้ร่วมสร้างปราสาทกับทางวัดก็สุดแล้วแต่จิตศรัทธาเลยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ พระมหาเจดีย์ตรงนี้นะครับที่บรรจุเกศาของพระพุทธเจ้านะครับ หลังจากที่เราบูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วเราก็จะนำมากราบที่หน้าองค์พระมหาเจดีย์ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นที่บรรจุพระเกศาของพระพุทธเจ้า คำว่าเกศานั้นก็คือผมนะครับผมของพระพุทธเจ้านี่เองนะครับที่มาประดิษฐ์ไว้บรรจุไว้ที่องค์มหาเจดีย์ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เรากราบ แล้วเราก็ทำการเวียนเทียน3รอบนะครับเพื่อเป็นการแสดงความเคารพบูชาสถานที่ แล้วก็บูชาต่อพระเกศาของพระพุทธเจ้าด้วยนะครับ เทียนครบ3รอบแล้วเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูความสวยงามตามจุดต่างๆอีกนะครับว่ามีอะไรยังไงแบบไหนนะครับ
อ๋อเป็น
ติดแน่แต่ฝรั่ง
เป็น รูเป็นโพรงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ฝั่งโน้นครับว่าเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนี้นะครับว่า มีอะไรยังไง สวยงามขนาดไหนครับ โอ้โหครับ จะเป็นลานสำหรับมีพิธีการหรือว่ามี พิธีกรรมทางศาสนาอาจารย์ก็จะมา นั่งที่ บน ธรรมาสน์ตรงนี้ครับตรงนี้ แล้วลานตรงนี้ก็จะเป็นที่ สำหรับญาติโยมมานั่งเพื่อฟังเทศน์ฟังธรรม ครับนี้บรรยากาศด้านบนครับ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าสวยงามมากครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่แวะเข้ามารับชม ที่ช่องไทยสุรินทร์สัญจรนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปดีๆในครั้งต่อๆไป สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ